สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนาฬิกาใหม่มา 2 เรือนนะครับ จะเป็นนาฬิกา G-Shock นะครับ Casio ยักษ์ใหญ่หน้าจอดำนะครับ แล้วก็อีกเรือนก็จะเป็น Casio G-Shock รุ่นเดียวกันนะครับ ยักษ์ใหญ่หน้าจอแดงนะครับ คำถามยอดฮิตนะฮะสำหรับคนขายนาฬิกานะฮะ คำถามยอดฮิตที่ลูกค้าจะมาถามก็จะมาถามว่า พี่นาฬิกาพี่กันน้ำได้หรือเปล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับคำถามนี้จะได้ยินประจำได้มากที่สุดนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่คนขายนาฬิกาเนี่ยก็ไม่มีใครเอานาฬิกาตัวเองไปแช่น้ำนะครับ จึงไม่สามารถ ตอบได้ 100% นะว่านาฬิกาตัวเองเนี่ยมันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการทดลองนะครับ โดยการเอานาฬิกาทั้ง2ตัวเนี่ยไปแช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ และเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะทำการขันน็อตทั้ง4ตัวนะฮะเพื่อให้ฝาหลังมันแน่นที่สุดนะครับ เพื่อผลการทดลองจะได้คลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับ ส่วนที่น้ำจะเข้าได้ง่ายนะฮะก็คือ 1 ฝาหลังนะครับ 2 ก็คือปุ่มกดทั้ง4ปุ่มนี่นะครับ แล้วก็นะฮะ กระจกนะครับ กระจกหน้านะครับ ซึ่งนาฬิกา2ตัวนี้จะกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ เอาครับเวลาเริ่มครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ อีก1ชั่วโมงนะครับมาดูผลงานแล้วกันนะครับว่า จะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับสำหรับ G-Shock งานก๊อปเกรดทั้ง2เรือนนี้นะครับ ครับเวลาผ่านไป1ชั่วโมง17นาทีแล้วนะครับเรามาดูนาฬิกาที่เราแช่น้ำไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนำมาดูเรือนแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้หน้าจอแดงนะครับ ยักษ์ดำหน้าจอแดงโอ้รอดครับผม รอดครับผมสามารถกันน้ำได้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับ อีกเรือนหนึ่งนะครับ หน้าจอดำนะครับหน้าจอดำจะออกมาเป็นยังไงหน้าจอดำก็รอดเช่นกันครับ เห็นไหมฮะดิจิตอลยังติดอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเข้าเนี่ยจะทำให้ระบบดิจิตอลรวนนะครับรวนหรือว่าดับไปเลยนะครับ เนี่ยทั้งสองเรือนก็โอเคถ้าถือว่าสอบผ่านในเรื่องของการกันน้ำเบื้องต้นนะครับ